สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อมชวนเที่ยวจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลบัวแดงนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ สุดลูกหูลูกตาของเรานั่นก็เป็นทะเลนะคะ ทุกคนค่ะ ทะเลบัวแดงพี่น้อง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะคะ มีเรือให้เซานำเด้อพี่น้อง ลำเล็ก 300 ลำใหญ่ 500 นะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากคนสิมาเบิงบัวบานช่วงเช้านะคะ 8 โมงนี่ก็เริ่มบานแล้วค่ะ มีเรือให้เซาพร้อมค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันก็บ่บานแล้วพี่น้อง มัน 5 โมงแล้วอะค่ะ แล้วก็สิมีหม่องจุดชมวิวอยู่สูงๆ พุ้นพี่น้อง มีฮอดเจ้าถิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เจ้าถิ่นนะคะ ทางนู้นเป็นจุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวค่ะ นี่นะคะ ตำนานผาแดงนางไอ่กันหม่องนี้ละค่ะ เคยได้ยินบ่ ตำนานผาแดงนางไอ่นะคะก็อยู่แถวนี้แหละ เบิ่งบรรยากาศ บัวมันบ่บานแล้วพี่น้อง มัน 5 โมงแล้วอะ ชาวบ้านที่นี่ว่าคันอยากมาก็ต้องมาเบิ่งบัวบานนี่ ต้องมาเบิ่ง
เป็ด
ตี 5 พะนะ
ก็ได้ขนาดนี้มาปิดดังตะคน
ตี 5 ว่าซั่นว่า นี่นะคะ
มาบ่ลุงบอย 2 ทุ่ม ถ้าถามว่าหัวบ่ ทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ย 10 บาท
นี่ค่ะ
แต่ไต่เบิ่ง
มากันมาเที่ยวกันแบบ เบิ่งในพี่น้อง ปุ่น
เบิ่งแน่
สามครอบครัวนะคะ มามื้อนี้นะ บัวกับบ่บานแล้วพี่น้อง
คือว่าเห็น
นู่นค่ะ
สายลุงสายหลังนั่นเลย
สะพานสายรุ้งก็มีนะ ไปดูแหม